ติมรสมะไฟจีนนะครับ ที่เมืองน่านนี่ก็มีชื่อเสียงนะครับเรื่องมะไฟจีน จะเป็นมะไฟที่จะออกบางหน้านะครับ แต่ดูเนี่ยเหมือนกับช็อกโกแลตชิพเลย ลองชิม อืม อืมจะออกเปรี้ยวๆนะ
เอาไป
เอ้ยแจ่มเลยอ่ะถ้วยนี้พี่แม็ก
เอาช้อนออกนะ
ลองชิมดูดิ รสชาติจะเป็นเหมือนกับ ยาจีนเลยนะ <laughs> อาจจะบอกอย่างนี้แล้วดูว่าอาจจะไม่ไม่ใช่ มันไม่ได้ขมไม่อะไรนะ แต่ว่ามันจะมีความหอมของมะไฟจีน นี่เป็นไอติมข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่ดาวใช้ white balance auto ปะ
หืม
white balance auto ปะ